สวัสดีจ้ะพี่น้องพบกับน้องท่านผ้าทั่วเด้อจ้ะมื้อนี้น้องท่านกะพาพี่พาน้องมาทำบุญเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็เป็นพระประจำหมู่บ้านเด้อจ้ะพี่น้อง พระที่เพิ่น เพิ่งก่อสร้างเพิ่งเฮ็ดนะจ้ะพี่น้องเฮ็ดยังบ่ทันได้แล้วคัก หม้องนี้ก็ยังเหลือปลูกดอกไม้เด้อจ้ะเพิ่นถาปลูกดอกไม้ใส่หาดอกไม้งามๆมาปลูกใส่เด้อจ้ะ อันนี้ผู้ใดมาอะไรก็สิมากราบไหว้เนาะจ้ะเนาะ จ้ะเพราะว่าทางหลังพระใหญ่เนาะจ้ะเนาะก็สิเป็นหอระฆังจ้ะพี่น้อง มาฟังทางนี้ก็สิเป็นโรงน้ำเด้อจ้ะอันนี้เป็นโรงเฮ็ดน้ำประจำหมู่บ้านเด้อจ้ะเด้อพี่น้องเฮ็ดอยู่ในวัด อยู่วัดก็สิ ต้นไม้หลายเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย ร่มรื่นจ้ะพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็ได้กวาดแปลนเบิดแล้วจ้ะ อันนี้ก็เป็นศาลาให้พ่อออกแม่ออกนั่งจ้ะ คนก็กำลังลางกลับเด้อจ้ะเนาะพี่น้อง น้องท่านก็กำลังจะกลับบ้านก็เลยถ่ายรีวิวให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อจ้ะ มาเบิ่งอันดอกไม้ใกล้ๆเด้อจ้ะพี่น้อง พระเพิ่นกับปลูกไว้จ้ะดอกไม้ กล่องสั่นน้องท่านก็ต้องขอโทษด้วยจ้ะเพราะว่าน้องท่านก็ถือ กระตาใส่กับข้าวมานำจ้ะพี่น้อง นี่ก็ดอกไม้เพิ่นปลูกไว้ ตรงนั้นก็สิเป็นอ่า ที่พักของเพิ่นเด้อจ้ะพี่น้องเดี๋ยวน้องท่านสิพาย่างไปเบิ่ง อันนี้น้องท่านก็ได้ขออนุญาตเพิ่นแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง ขออนุญาตแล้วเรียบร้อย บรรยากาศภายในจ้ะ ผู้เฒ่าเพิ่นมาวัดจ้ะพี่น้อง มาทางนี้ก็สิปลูกต้นไม้ดอกไม้ไว้เต็ม อันนี้ก็เป็นรถ ใส่ประจำวัดจ้ะ ให้คนมาขับ ตรงนี้ก็สิเป็น หม่องที่เพิ่นอยู่หม่องนั้นก็สิเป็นหม่องที่เพิ่นอยู่อีกเด้อจ้ะหม่องที่พระเพิ่นอยู่ พระอยู่วัดก็มีสองรูปจ้ะพี่น้องบ่หลายเด้อจ้ะเพราะว่ามันเป็นบ้านน้อยเนาะ ต้นไม้ใหญ่ร่มรื่น สวนยางน่ะก็สิเป็นของวัดเด้อจ้ะพี่น้อง นะสวนยางตรงนั้น นั่นก็เป็นศาลา ศาลาที่เพิ่น เฮ็ดพิธีอะจ้ะพี่น้อง เพิ่น ฉันภัตตาหารเช้าเนาะจ้ะเนาะ อันนั้นก็สิเป็นแท็งน้ำเก่าเป็นรถคนมาทำบุญ ทางนั้นก็สิเป็นทางออกวัดจ้ะเป็นประตูโค้ง ตรงกับพระใหญ่เลยเด้อจ้ะพี่น้อง ก็สิมีต้นมะขามใหญ่จ้ะ ต้นมะขามใหญ่มีต้นบักลำไย ต้นบักหมี่หรือว่าขนุนมีเบิดเด้อจ้ะพี่น้อง กล้องก็บ่ค่อยโฟกัสปานใดก็ขอโทษเด้อจ้ะ น้องท่านก็เทิงถ่ายเทิงย่าง อันนั้นก็สิเป็นโรงครัวจ้ะพี่น้องหม้องแต่งครัวเพิ่น อันทางนั้นก็สิเป็นโรงครัวเก่าหม้องตาเพิ่นย่างอยู่จ้ะ ฝั่งทางนั้นก็สิเป็นห้องน้ำ นี่ละจ้ะพี่น้องบรรยากาศแบบแต่เช้าเนาะจ้ะเนาะแบบบ้านๆ แต่ว่าตอนนี้ก็จังหันแล้วแล้วจ้ะพี่น้องน้องท่านก็กำลังสิย่างกลับบ้านก็เลย ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็สวนยางของวัดจ้ะ มีบ่หลายดอกจ้ะพี่น้อง เพิ่นเอาไว้ให้คนในหมู่บ้านกรีดนี่แหละจ้ะแล้วก็ แบ่งกันกับทางวัดเนาะจ้ะเนาะ เพื่อว่าสิได้ใส่จ่ายค่าน้ำค่าไฟภายในวัดจ้ะจ้ะ อันนี้ก็เป็นลางพระใหญ่ ขาดดอกไม้ปลูกเด้อจ้ะพี่น้องผู้ใดสนใจสิร่วมบริจาคก็ สามารถผ่านน้องท่านได้เด้อจ้ะน้องท่านก็สิเอามาบริจาคให้กับ หลวงปู่เพิ่นหลวงตาเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็สิปลูกดอกไม้อะจ้ะเพิ่นแหงบ่ทันได้ปลูกเพิ่นยังเฮ็ด โล่งไว้คือเก่าเนาะจ้ะเนาะก็ ถ้ามีเงินก็ซื้อดินซื้อดอกไม้มาปลูกประดับบารมีเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ อันนี้ก็แล้วแต่ความสมัครใจของพี่น้องนะจ๊ะเนาะ ผู้ใดที่อยากร่วมทำบุญ อ่าอันนี้ก็เป็นต้นยาง ออกทางนี้จ้ะเด้อบ้านน้องท่านสิไกลทางนี้เนาะเพราะว่าถ้าออกทางประตูโค้งกะ อยากไกลแหน่จักหน่อยน้องท่านก็สิถ่ายทางนี้ให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะจ้ะ เดินวัดจ้ะพี่น้อง เด็กน้อยมักสิมาเล่นยามมื้อแลงจ้ะ อันนี้ก็เป็นเดินเด็กน้อยมาเล่นยามมื้อแลงจ้ะพี่น้องอยู่หน้าโรงน้ำที่น้องท่านบอกไป อันนี้ก็สิเป็นต้นดอกไม้เพิ่นปลูกไว้จ้ะพี่น้อง มีหลายคักจ้ะพระเพิ่นมักปลูกมักหยังจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเหลือแต่อยู่หม่องหน้าพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่บ่ทันได้ปลูกเนาะจ้ะเนาะ ว่าบ่ทันได้มีดอกไม้อันนี้ก็กำลังก่อกำแพงจ้ะ ผู้ใดสนใจก็ ร่วมทำบุญได้เด้อจ้ะพี่น้อง อันนั้นก็เป็นบ้านคนบ้านของท่านก็เป็นบ้านน้อยๆแต่พี่น้องเป็นส่วนมากสิเป็นชาวสวนยางเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็อาชีพเฮ็ดสวน นี่ อันนี้ก็เป็นต้นดอก จำปาหรือดอกลีลาวดีเนาะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นยางก้อนยางถ้วยหรือว่าขี้ยางเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นมากรีดของวัดจ้ะ อ่าอันนี้ก็ประชาชนไทบ้าน นี่ก็เป็นต้นยางสวนยางบริเวณวัดจ้ะพี่น้อง ท่านสิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเบิดเลยเด้อจ้ะ วัดก็บ่ใหญ่คักดอกจ้ะพี่น้องวัดน้อยๆเนาะจ้ะเนาะ วัดก็สมบ้านละจ้ะบ้านก็บ้านน้อย อ่า อันนี้ก็เป็นวัด น้องท่านก็สิรีวิวให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ แปลนดีเด้อจ้ะนี่ หญ้าก็ต้นน้อยๆเพิ่นก็ ตัดอยู่เรื่อยจ้ะพี่น้อง จ้าสำหรับคลิปรีวิววัดนี้น้องท่านก็บ่หยังมากมายเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็คือ ตะกร้าที่น้องท่านมาวัดเนาะจ้ะเนาะน้องท่านก็ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องท่านพาทัวร์เป็นกำลังใจให้น้องท่านในเด้อจ้าขอบคุณจ้า